สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สิบสี่จ้าเดือนสิบ สองห้าหกห้ากับแอดจอยพารวยตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาวันที่สิบสี่เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้าของวันที่สิบสองจ้า สำหรับวันที่สิบสองแอดจอยให้เด่นอยู่ที่สองสามรูดผลจ้าหกตัวออกแปดเก้าแปดแปดหนึ่งหนึ่ง ล่างสุดหกตัวแปดเก้าล่างสุดสี่ตัวแปดแปดบนแปดหนึ่งหนึ่งโอ้โหตาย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 เบิ้ลบนเบิ้ลล่างเนาะจ้ามาได้จังได้แปดแปดหนึ่งหนึ่ง อ่าล่างชุดสี่ตัวเนาะจ้าแปดแปดบนกับแปดหนึ่งหนึ่งเนาะจ้าโอ้โหเบิ้ลบนเบิ้ลล่างแถมมาเบิ้ลตัวเก่าอีกต่างหากเนาะจ้ามาได้ได้จังไดนี่แปดแปดหนึ่งหนึ่ง แนวทางออกมา มีเลขแค่สามตัวเนาะจ้าโอ้โหตายตายตายปวดปูบักโมบักแตงสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดนี้เนาะจ้าจะต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับ งวดนี้เนาะจ้าค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อของวันที่สิบสี่เนาะจ้า เลขมีตั้งหลายตัวเนาะจ้าออกเลขมาได้แค่สามตัว แปดเก้าแปดแปดหนึ่งหนึ่งมาได้จังไดเนาะสำหรับ สำหรับวันที่สิบสี่เนาะจ้างวดนี้มือนี้ก็มาลุ้นกันต่ออีกเนาะจ้าสำหรับวันที่สิบสี่กับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า คลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเข่ามีรุดผิดพลาดหมดได้แอจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพีพี เอฟ ซีหลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ สอง เด่นสองและเด่นสี่จ้ะสองสี่ลูดเด่นสองลูดสองมี สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า สองหนึ่ง สำหรับเด่นสี่รูดสี่มีสี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สี่หนึ่ง สำหรับสองเก้าเนาะจ้ะสองเก้ากับสี่เก้าเนาะจ้ะก็อย่าลืมกับหัวให้เขาเนาะจ้ะสำหรับเด่นสำหรับเลขเก้าเนาะจ้ะสองเก้าก็อาจจะอยู่ประมาณสองหกเนาะจ้ะถ้านำไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะสองหกสองสองหกแล้วก็สี่หกเนาะจ้ะกับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้ะ อ่าเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวอันตรายของแนวทางทุกๆแนวทางเนาะจ้ะมักตีลังกาหากันบ่อยเนาะจ้ะถ้านำไปเป็นแนวทางก็อย่าลืมกลับหัวเนาะจ้ะ สำหรับสูตรสามตัวมื้อนี้แอดจอยให้ให้อยู่ที่สองสี่หนึ่ง สองสี่หนึ่ง สี่สองเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสองห้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า หนึ่งสองห้าสุดสามตัว สองสี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่สาม สี่เก้าสี่หกจ้ะ สองห้า สองสาม สองหนึ่ง นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ สิบสี่เนาะจ้ะกับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดได้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับให้ แอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าเพื่อจะได้อยู่กับพี่พี เอฟ ซี ไปแบบโดนๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า